อ๋อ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  อ๋อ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  ไหนมาอยู่นี่แหละ ดีครับมิสเตอร์พี เอจูดสวัสดีอาร์มบรวิทย์ ดีครับ ยังอยู่เหรอให้กูไปไหนอ่ะ ให้กูไปไหน ฮัลโหล มาไวนอนไวเออโหน่าจะนอนไวนะ เมื่อวานนอน กี่โมงวะ รู้ว่าจำไม่ได้ นอนแล้วไม่ค่อยหลับด้วย นอนแล้วมันหลับหลับตื่นตื่น อ๋อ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  คีบมันดึงไม่ติดสักทีเนาะอ๋อ บ้านใครฝนตกกันมั้ง โอ้กูโดนลูกนี้กูซื้อยาเลย
Bloodlust.
เข้มปะ ว่ากูได้เรื่องนะตอนนี้ เฮ้ยมาบาร์เดอร์อะไรวะเนี่ย
One of your structures is under attack.
What what blue what blue
โคตรสวยชีวิต
Smackdown.
I don't know uh the keeper come. You what blue?
Invisibility.
I don't see.
สวยปะ โอ้โหกูจะบ้าตอนนี้
Blue where? Blue blue.
Wala wala pang creeps eh.
นึกว่าไหลไปกับน้ำแล้วสัตว์ไร
สัตว์อะไรสัตว์
Wait.
สัตว์ร้ายสัตว์ร้ายขอบคุณครับตัวไหนยี่บาท ดูอยู่นี่แหละ สวัสดีช่องแคทด้วยนะครับเข้ามาอย่าลืมกด ไลค์ให้ผมด้วยผมขออนุญาตโฟกัส creep มัน ต่อย creep อย่างมองมัน
Enemy hero missing from bottom.
อ้อโลไม่บล็อกเลยวะสัตว์
สวัสดีครับสตรีมเมอร์หน้าใหม่ฝึกเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมากครับผมฝึกเลย คำคำ I kick you
One of your structures is under attack.
เอ่อ power power
เวลเพย์เวลเพย์
The Legion has destroyed a Hellborn tower.
สติ๊กขึ้นจากไหนวะต้นไม้
Beware.
tree tree creeper creeper
Creeper อยู่กลางเหรอพี่
ที่อะไรสัตว์ติ๊กติ๊กที่คืออะไรขอบคุณครับนายก็ subscribe นะฮะ
Coming to assist.
Take it, take it, I'm so far.
Double damage. One of your structures is under attack.
Wait, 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 wait. No mana, wait, wait.
ดูไว้ดูไว้ ความเหนียวของเหนียว ไปละไอ้เหี้ย
มาเราลงมาแล้ว
Holy shit อืม เฮ้ยเหี้ยนี่อะไรเนี่ย อ๋อ
Gago. <laughs>
ฮ่าฮ่ากาโก้
กลับตอนนี้
อุ้ย เอา กูจะตายไอ้เหี้ย
One of your structures is under attack.
เซนที่พีเซนที่ ซ่อมป้อมกลางจนเสร็จแล้วนะไอ้เหี้ย
Regeneration. The Legion has destroyed a Hellborn tower.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเขาไม่พกวอร์ดฟ้าพกพกคุยเลยวะ
Double tap.
Putang ina.
ปูตังอีนาบายเซนที่ โอ้ย
Tang ina mo, you buy sentry.
ตังอีนาพ่อมึงไงสัส
One of your structures is under attack. Smackdown.
อยากบายแบ็คเลยสัตว์
Wait, wait.
Double damage.
Anyone can T P? Anyone? โอเค No no then T P.
โอ้
เวอร์เกินเลยลอ
โอ้ดี อะไรนะ เบอร์ตองเลยเหรอ เบอร์ตองดิน้อง ไปทั้งทีมไม่ไปธรรมดา
เฮลเฮล
Run here, run here, run here, run.
โอเค โอเค
มันขาดเท่าไหร่มัน มันอยากดันบ้านแต่มันไม่ซื้อ sentry วะมันทำไงดีวะไอ้เหี้ยคนเรา น่าจะมึนน่าดู ไม่ค่อยใช่ครับ ไม่ค่อยได้ stream ครับ ไม่ค่อย เออแหละไม่ค่อยได้ stream แหละอยากดันบ้านเขาแต่ไม่มีอะไร ไม่มี sentry เออมันซื้อมาแล้วเว้ย สักทีซื้อสักที อ๋อไว้ซื้อไปปัก ซื้อไปปักแก้ อืม สั่งดันอีกแล้ว ติ๊กอะติ๊กอะติ๊กดันบ้าน เอามาดิอยากดันบ้านมันก็มา วิ่งไป set ward ให้ด้วยกูนึกว่ากูเล่น sup อะไม่กูไม่พอแล้วพวกไม่ซื้อ sentry กูไม่พอ เอา
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กูตาย โอ้ย ค้างเกม
คลองไหม
Fight here.
Condor has been slain. One of your structures is under attack.
กดตีเฮดอ่ะ เออ แต่ อุ้ยเฮียใบแล้วสัตว์
One of your structures is under attack.
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ไปน้อง
ไฮกาวเลยเหรอไอสัตว์เกินว่ะทีมกูจะไปไฮกาวเขาด้วย ไปดิ อยากไปก็ไป แต่ทำรีเมนทีมได้คงเหนื่อยจะโห โห เนี่ยขอบคุณต้องบอกเลยขอบคุณที่เข้าใจเลยอันนี้แบบผมก็ผมอธิบายยากเว้ยเรื่องแบบเนี้ยแม่ง พูดออกไปแล้วแบบเอ้ยมันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ แบบคนแบบคนฟังอะนะแบบเฮ้ยมึงจะมึงจะแบบจัดอารมณ์ให้ตัวเองมา stream ได้แล้วมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ ต้องบอกตรงว่ามันมันยากครับ I don't think it's a good idea no vision at all brother come back โอ้โอเค นี่แหละโดนไปกูเล็งอยู่ โอ้
Condor has been slain.
คุย
เริ่มมีกินแล้วนะ
Massacre.
Three kills already? Gets the double. Hat trick coming out.
One of your structures is under attack.
กี้ผมเล็งจังหวะ
Mi, mi, pupunta dyan.
เล็งจังหวะนี่เลยนะเว้ยเล็งที่มันแบบ
พี่ตั้นหลบเร็วอัพ สี่สิบเจ็ด กำลังมาแล้ว ตา reload กระสุน
คุยขอบคุณครับ donate ไอเวนเนี่ย กูเพอเออนี่กูตายเลยเมื่อกี้บอกให้
Sayang, naset ko yung apat eh. Namatay tama.
อ่าปะไตปะไตปะไตกาโก้โบโบยันกาโก้
Gago ka din, tang ina mo.
ปูตังเอนาโมโบโบยัน ปะไตกาโก้
Putang ina mo, lady boy.
ปูตังเอนาโมเลยดีเว้ยปูตังเอนาโมเลยดีเว้ย is that โอ้ยเย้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 
Lady boy, para bang
เลดี้บอยเลดี้บอย ปะไตกาโก้ปะไตกาโก้
Patay gago.
เออปะไตกาโก้ปะไตกาโก้โบโบยัน
กลับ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 
Get back.
ชอบไอ้สัตว์โปต่างไงนะ สวัสดีครับอยู่บ้านเลยนะครับน้องนายไม่ไปไหนเลยพาฮิงี้มาหน้าโต้สวัสดีทุกคนนะครับอย่าลืมมากดอะไรกดไลค์ให้ด้วยอ้าวดับเบิลกูหายไปแล้ว
One of your structures is under attack.
เฮ้ย what can you do what can you do
Back back back.
ขอแฮมเมอร์เวอร์ชั่นสอนโจเค ลิ้มหน่อยครับแอด
One of your structures is under attack.
แอนแอดแอนแอดแอนขาเตียงดังแอดแอน
ได้ครับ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 
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
The Keeper วินวอล์ก
Beware.
Corn.
แม่มันจะเอากูด้วยนะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Beware.
Push on high ground go go ฮ่าฮ่า
Putang ina mo yung kuko mo, tanggalin mo.
ปูตัง นะโมโบโบยันกาโกโบโบ
Bobo ka, gago. Tangina mo.
ตังนะโมโบโบยันกาโก อ่าน จริง
Bobo daw yan. <laughs> Tangina ng buhay.
โอ้ I think we set up
Congo, Congo.
set up vision and take Dekong first. โอ้ยเหี้ยแม่มึงกูตกใจสัตว์โอ้ยโยนไม่ติดไว้สัตว์
Condor has been slain.
Gotta be that one that saved me and after all
One of your structures is under attack.
you're my wonder wall. อุ้ยโอ้ไหนสูตรไอ้เหี้ยตายหมดมันโยนไม่ติดไว้สัตว์อ๋อ
What the fuck?
My brilliance is blinding.
Congo, Congo. Congo. Congo.
หมอแม่งปิดเตะไว้ไว้เพื่อนอ่ะไอ้
Go Congo.
เหี้ย
Regeneration.
เหี้ยหล่อเหี้ยเลย
เป๊ปเป๊ปเก็บไปแล้ว
ไม่เอาผมผมตีบ้านไม่ได้
One of your structures is under attack.
จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย เอาขอฝากฝากของมาฝากของมาเดี๋ยวเก็บให้
นะ ขายสนับ
Kongor has been slain.
กงโกกงโก
ขึ้นได้นะแต่ฟิกเกอร์ไม่มี
เอ้ยโปตังอีน่า
เฮ้ย
กดทางเองนะมา
อะไรแม่ตกใจหมด ดีตีน เลย
Tower tower fuckers.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ โอ้ไม่รู้จัก บอกกูยังลูก
Smackdown. Double tap. Serial killer hat trick. Quad kill. Annihilation. Nemesis. Annihilation.
กงโก
โอ้ตีตีตีเอ้ยปูตังอีน่า
เออ
ฆ่าควายไปสองรอบอันนายนั่นแหละ
ชมนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ด้วยเพราะจะทำให้พี่ตั้นมีเงินมีงานเพิ่มและไม่โดด stream หนีโชว์ว่าทุกคนรักพี่เขาเยอะๆนะและก็อย่าลืมไปสนับสนุน sponsor ช่องของพี่ตั้นด้วยล่ะ พี่เขาจะได้มีกินมีใช้มีเงินค่าอาหารงูด้วยการสนับสนุนทั้งน้ำยาพ่นควันกำจัดยุง Green Buster เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท และถ้าจะซื้อ YouTube Premium ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นช่วงพี่ตั้น stream ได้เลยในราคาถูกมากๆใน หกสิบห้า บาท สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ดูมาจนจบครับ